นี่คือการออกกำลังกายของ แมมมอสตัวเล็ก ก็เขาก็คือลูกแมมมอสตัวเล็ก ที่ต้องการที่จะลดหน้าท้องของเขา หน้าท้องของเขานั้น มันช่าง กลมบล็อกสนิกอะไร นี่คือการซิทอัพที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเธอ เธอทำแบบอื่นไม่ได้ นอกจาก การออกกำลังกายชิ้นนี้เท่านั้น ชิ้นนั้น ชิ้นนู้น ชิ้นนู้น เขาไม่ทำไม่ได้เลย เขาทำได้แต่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว <laughs> นี่คือชิ้นเดียวที่เขาทำได้แล้ว ฮ่า น่าสงสารเขาจริงๆสำหรับแมมมอสตัวนี้ <laughs> กับบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วย กากินัง อะไรวะกากินัง
คนกันเอง
เอาล่ะ
กากินังแปลว่าคนกันเอง
อ๋อ
พักยกก่อน
ทำได้2 ทีเองนะ พักยกซะแล้ว อะไรของเขาอะ เอาอีกแล้ว สำหรับการแผ่แม่แบ้ ของแมมมอสตัวนี้ นี่ เขาได้ทำการโชว์พุง เขากำลังเขมวพุงอยู่ ไม่ให้คนอื่นเห็น
ขำเลย
อะไร <laughs> ได้แค่นั้นนะฮะจริงๆแล้ว อุ๊ย